มีผู้เล่นปฐมพยาบาลอยู่ถึง2คนครับลูกฟรีคิกธนากร Navanich เปิดเข้าไป แม่โจมงออกมาแล้วก็จะสวนกลับเลยครับ จตุรพรกระชากขึ้นมาจตุรพร อย่างดึงจังหวะรอเพื่อนนิดนึงให้คืนมาที่กิติไปดูจังหวะนะครับจังหวะเข้าทำของลำพูนครับ ธนากร Navanich ให้อังเดหลุยแล้วก็วิ่งทำทางไปเดหลุยยกมาให้ธนากร Navanich เปิดจังหวะแรกเลยครับ นาธานวิ่งโฉบเข้ามาเอาบอลลงสวยมากครับ เนี่ยเข้าขวาโอ้โหแต่ บอลมันชิดเท้าไปหน่อยครับยิงบอลมาอยู่ที่ณัฐพงศ์ครับจ่ายเข้ามาในธนากร Navanich โดนบีบเร็วแล้วครับ ได้ฟรีคิกครับลูกฟรีคิกของลำพูน เล่นเร็วแล้วครับ อดุล จังหวะขึ้นมาลอยมงผู้ตัดสินให้เป็น ลูกเตะมุมของลำพูนเปิดไปจังหวะนี้เอาได้มงด้วยโอ้โหยังสกัดออกมาเอาและเป็นประตูเลยครับลูกมงของไพลอนนาธานนะ คือมีลุงและวินอยู่ตรงนั้นครับพยายามจะสกัดออกมาครับเปิดบอลโด่งขึ้นมา ธนากร Navanich มงได้บอลออกข้างไปลูกทุ่มของแม่โจ้ อดุล ธนากร Navanich หุบไปตรงกลางโดนบีบเร็ว หล่นใส่พงพุทธาครับ ธนากร นอนลงไปเลยฮะ น่าจะจุกด้วยครับ ดึงจังหวะเราเพื่อนไหลต่อมาให้อังเดหลุย ให้มาธนากร Navanich ยกมาต่อให้อังเดหลุยลองซัดเลยครับโอ้โหเข้าขวาและลองซัดทันทีไม่เข้ากรอบครับ อังเดหลุยครับเล่นเร็วคืนมาที่ต่อศักดิ์ขวางบอลเปลี่ยนแกนไปทางขวาธนากร Navanich เอาบอลลงสวยมาก อดุลจ่ายไปโอ้มีอนันต์จะพลิก เป็นกิติพงศ์ครับตัดมาเป็นบอลของแม่โจ้ครับกระชากมา บุญเกิดโดนลุมสามก็เสียบอลไปแล้วครับปุ่น ก็เป็นธนากร Navanich ครับ เปิดมา กลาง โอ้โหมงชนคาน อนันต์ยอดสังวาน ออกมาทางขวาสอนธนัท เปิดคอร์สเข้าไป บอลตกพื้น ยังจิ้มมาได้ครับธนากร Navanich ให้ธนากร Navanich เปิดมาข้างหน้าประตูไหมรอดนาฐานมงโอ้โหวัชระยังมาปัดทิ้งไม่ได้ครับ ในมุมของลำพูนครับธนากร Navanich เปิดไปเสาสองโอ้มี โอ้อดุลจะยิงก็ติดอังเดลุย อยู่ตรงกลาง ถ่ายบอลไปให้ณัฐพงษ์จ่ายไปทางขวาณัฐกร Navanich เข้าขวา ซอยเท้าเปิดมาโอ้แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหบอลจะเสียบใต้คานนะครับอนันต์ยอดสังวาน ยังมีวัชระ ปั้นปูนมาปัดทิ้งไว้ได้ครับ
แม่โจ้เปลี่ยนตัวเป็นผู้เล่นหมายเลข5 ประสงค์สิงห์สิริวิเชียร
โอ้ โหยังไม่ได้แล้วครับมีโอกาส
และหมายเลข3
พอมีจังหวะบาดเจ็บเยอะแล้วครับ ลูกเตะมุมของลำพูนเปิดไป ลอยมามงแถวสองมี พนาเวศหนุนกลับไปก็เข้ามือวัชระครับ ตวัดทิ้งขึ้นมาก็ไม่มีใครครับข้างหน้า ธนากร Navanich มีณัฐพงษ์บีบเร็วโอ้โหจังหวะนี้บุญเกิดครับ บุญเกิดกระชากเข้า ซ้ายล็อกเข้าขวาไม่ได้ครับมีธนากรบังอยู่จะเปิดเรื่องติดธนากรเอายังเข้าทางวิทยาดีดมาเข้ามืออดิศักดิ์ดวงศรีครับ ธนากรจ่ายมาสราวุธล็อกหนึ่งทีไปสุดเส้นสราวุธเปิดมาโอ้โหเข้ามือ